ขายบ้านพร้อมสวนทุเรียนนะครับเนื้อที่เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงสองร้อยเก้าตารางวา สวัสดีครับผมพาทุกท่านมาเที่ยวชมบ้านพร้อมสวนทุเรียนแปลงเล็กๆนะครับ เป็นบ้านที่อยู่ในชุมชนอยู่บนเนินนะครับน้ำไม่ท่วม แล้วก็ติดถนนลาดยางหน้าสวนหน้าบ้านเลยนะครับ เป็นบ้าน พร้อมสวนทุเรียน สองร้อยเก้าตารางวานะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านเดินเข้าไปชมในตัวพื้นที่กันนะครับ ที่ดิน บ้านสวนนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลวังจันทร์อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะครับ เป็น บ้านสวนเกษตรมีปลูกทุเรียนไว้ให้เรียบร้อยนะครับพร้อมรั้วไว้ให้เรียบร้อยเลย เป็นบ้านใหม่นะครับบ้านพร้อมอยู่หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งที่จอดรถหนึ่งห้องครัวนะครับ ถือไว้พักผ่อนยามวันหยุดหรือว่าเอาไว้อยู่พักผ่อนยามเกษียณก็ได้เลยนะครับ เนื้อที่ดูแลง่ายๆนะครับ สองร้อยเก้าตารางวาดังบ้านปลูกทุเรียนไว้ให้เรียบร้อยนะครับเป็นทุเรียนพันหมอนทอง มีคน ดูแลรับดูแลให้นะครับเดือนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ย หรือจะซื้อแล้วมาดูแลเองแล้วติดตั้งระบบ timer รดน้ำเองก็ได้นะครับ น้ำใช้จาก คลองสาธารณะใกล้เคียงครับเดี๋ยวมีภาพจาก โดรนให้ชมนะครับ ทุเรียนก็ตั้งต้นได้แล้วนะครับปลูกไว้ประมาณห้าเดือนแล้วนะครับ ทุเรียนเป็นพันหมอนทองนะครับติดตั้งระบบสปริงเกอร์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับล้อมรั้วไว้ให้รอบบริเวณแล้วก็ติดตั้ง ระบบน้ำทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ราคาเจ้าของตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น พร้อมโอนนะครับ เป็นบ้านสวนเกษตรที่ อยู่ในชุมชนนะครับอยู่ในหมู่บ้าน ปลูกทุเรียนไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แปลงนี้มีบ้านพร้อมทุเรียนทุเรียนจะทั้งหมดเก้าโคกนะครับ สามารถซื้อแล้วเอาไว้มาดูแล เองหรือว่าจะให้เราทีมงาน ดูแลให้ก็ค่าดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยตัดหญ้าเดือนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็นัดดูที่ดินได้ทุกวันเลยนะครับ บ้านจะอยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับ มี เพื่อนบ้านมากมายแล้วก็ใกล้หมู่บ้านใกล้ตัวบ้านก็จะมีคลินิกนะครับคลินิกเพิ่งเปิด ทุกอย่างพร้อมนะครับมีร้านค้าชุมชน บ้านนี้ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหกกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เข้าจากถนนสามสี่สี่บ้านบึงแกลงเข้ามาประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับ อันนี้ภายในบ้านนะครับ ก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆ มีห้องน้ำในตัวนะครับ เป็นบ้านใหม่นะครับ พร้อมเข้าอยู่เลย จากบ้านเดินทางไปพักผ่อนชายหาดแหลมแม่พิมพ์ก็ประมาณ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือว่าไปเที่ยวน้ำตกเขาชะเมาก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมง การเดินทางมาก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เป็นทางลาดยางตลอดถึงหน้าที่ดิน บ้านพร้อมสวนทุเรียนแปลงเล็กๆนะครับ ดูแลง่ายๆ ถ้าไม่ดูแลเองก็มีทีมงานรับดูแลให้นะครับ เดือนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น อันนี้เป็นบริเวณครัวด้านหลังบ้านนะครับ ซื้อไว้พักผ่อนวันหยุด บ้านพร้อมสวน หลังบ้านก็หลังครัวก็จะเป็นสวนนะครับ มีทุเรียนปลูกอยู่ทั้งหมดเก้าโคก บรรยากาศดีมากนะครับ บริเวณนี้น้ำไม่เคยท่วมนะครับ เพราะว่าสูงกว่าระดับน้ำทะเล ประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ ลักษณะที่ดินก็จะเป็นดังรูปนะครับ มีอยู่ทั้งหมด หก ล็อกนะครับ ขายไปแล้ว หนึ่ง ล็อกนะครับ เหลืออีก ห้า ล็อกนะครับ ล็อกที่ติดถนนก็หน้ากว้างประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมตรนะครับ แล้วด้านลึกเข้ามาประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ต่อล็อก สนใจก็นัดดูเข้าดูที่ดินได้ทุกวันเลยนะครับ อยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับ เพื่อนบ้านมีทั้งด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ ไม่เปี่ยวไม่เหงา แล้วก็ที่ลักษณะอยู่บนเนินนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ น้ำไม่เคยท่วม ที่ดินที่เป็นล็อกเปล่าไม่มีบ้านก็ราคาจะอยู่ที่ล็อกละ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทนะครับ สามารถจะมาปลูกบ้านในสไตล์ของตัวเองได้เลยนะครับ หรือว่าซื้อแล้วก็สั่งเป็นบ้านแคปซูลมาตั้งนะครับ ก็สวยนะครับ เป็นบ้านแคปซูลตั้งเสาขึ้นมาประมาณสักสามเมตรนะครับ ข้างล่างไว้จอดรถข้างบน เอาไว้ พักผ่อนนะครับ เป็นบ้านแคปซูล เป็นสไตล์บรรยากาศบ้านสวน เอาไว้พักผ่อน วันหยุด หรือว่า เอาไว้อยู่ยามเกษียณก็ได้นะครับ เพราะว่า แหล่งสาธารณูปโภคก็ ครบครันเลยนะครับ คลินิกก็จะห่างจากที่ดินเราประมาณ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้น หรือเป็นร้านค้าชุมชนก็ห่างไปประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ถ้าจากที่ดินเดินทางไป ตัวอำเภอแกลง ไปห้างโลตัส ไปศูนย์การค้าของอำเภอแกลงก็ ประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ อันนี้จะเป็นแปลงบนสุดนะครับ แปลงบนสุดจะมีผลไม้เป็นทุเรียนปลูกไว้ให้ทั้งหมด สิบห้า ต้นนะครับ แล้วก็มีบริเวณด้านหน้าเอาไว้ปลูกบ้านตั้งบ้าน สภาพแวดล้อมโดยรวมก็จะเป็นสวนผลไม้ของเพื่อนบ้านนะครับ มีบ้านเพื่อนบ้านอยู่รอบตัวบริเวณที่ดินเลยนะครับ ล็อกละ สองร้อยเก้า ตารางวานะครับ ถ้าเป็นที่ดินล็อกที่ไม่มีบ้านก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าเป็นล็อกที่มีบ้านแล้วก็ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น พร้อมโอนนะครับ อันนี้เป็นล็อกบนสุดนะครับ มีผลไม้อยู่ทั้งหมด สิบสอง ต้นนะครับ เป็นทุเรียนติดตั้งวางระบบน้ำระบบสปริงเกอร์ไว้ให้พร้อมนะครับสภาพแวดล้อมโดยรวมก็จะเป็นสวนผลไม้ของเพื่อนบ้านนะครับ ที่ดินทุกล็อกทำประตูรั้วแล้วก็ล้อมรั้วว่าตาข่ายไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ซื้อแล้วสามารถที่จะมาตั้งสร้างบ้านในสไตล์ของตัวเอง หรือว่าสั่งบ้านน็อกดาวน์บ้านแคปซูลมาตั้งได้เลยนะครับ ทีมงานที่รับดูแลสวนก็เป็นทีมงานมืออาชีพเลยนะครับ ที่มีความรู้ความสามารถในการดูแลสวนทุเรียน ด้านหน้าของทุกล็อกด้านหน้าก็จะติดกับถนนลาดยางนะครับ ยังมีเขตถนนที่สามารถใช้สอยจอดรถได้อีกกว้างขวางเลยนะครับ จากขอบถนนมา ที่ดินของเราจะเริ่มที่บริเวณขอบรั้วที่กั้นไว้นี่นะครับ บริเวณด้านหน้านี่สามารถจะจอดรถได้ อนาคตค้าขายได้ด้วยนะครับ เพราะว่าอยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านเลย น่าอยู่นะครับ เงียบสงบไม่วุ่นวายนะครับ เพราะว่าอยู่ในชุมชนที่เป็นชุมชนชาวสวนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลินิกนะครับ ตึกสีส้มๆเนี่ยนะครับ เป็นคลินิกที่กำลังจะเปิดให้บริการนะครับ แล้วก็ร้านค้าชุมชนก็หลังคาสีฟ้าๆนี่นะครับ อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบของที่ดินนะครับ ก็จะเป็นชุมชนค่อนข้างใหญ่นะครับ มีเพื่อนบ้านมากมายนะครับ ไม่เปลี่ยวไม่เหงาแวดล้อมไปด้วยทิวเขา แล้วก็สวนผลไม้ของเพื่อนบ้านด้านหลังด้านข้าง บรรยากาศดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ ก็เดินท่อเมนมาตามริมถนนหลวงนะครับ ท่อเมนที่ใช้น้ำมาลดในสวนนะครับ มีน้ำใช้ตลอดนะครับ เพราะว่าน้ำปล่อยจากเขื่อนลงมานะครับ ในคลอง ในฝายที่ผม ทำเครื่องหมายให้ดูเมื่อกี้นะครับ
ลักษณะรูปแปลงก็จะเป็นดังรูปนะครับ ติดถนนลาดยางกว้างประมาณ สิบเจ็ด เมตรนะครับ ด้านลึกประมาณ ห้าสิบ เมตร
ผมรับขายที่ดินทั่วภาคตะวันออกนะครับ รีวิวทำการตลาดให้ฟรีนะครับ ไม่บวกไม่เทินไม่ขายเกินราคาเจ้าของนะครับ ปิดการขายได้อย่างรวดเร็วนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีบ้านสวนที่ดินให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ มีโฉนดอยู่ต้องการใช้เงินด่วนก็ติดต่อผมมาได้ตลอดนะครับ อนุมัติรับเงินภายในหนึ่งวันเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ